เอาละครับผมนักต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยและกันนี่ครับผมในคลิปนี้นะครับก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมโหกระตุกนิดหน่อยนะฮะ ก็จากที่ผมห่างหายไปนานมากนะครับสำหรับเกม Minecraft เนาะก็ นานเป็นเดือนเลยทีเดียวเชียวนะครับผมก็คลิปนี้ครับกลับมา ในรูปแบบของการเล่น Hardcore นะครับผมซึ่งความยากที่แบบว่า ตายได้แค่ครั้งเดียวนะครับผมก็อ่ะ ก็หลายรอบเหลือเกินนะ โอ้โหกระตุกชาติทุกคน เราก็มาเกิดใน ในไหนเนี่ย ในบึงใช่ไหมอ๋อนี่ไงทุกคน มาครับก็อัปเดตไปแล้วนะครับผม แต่ผมก็ ยังไม่ได้รู้เรื่องอะไรมาก ต้นหิ่งห้อยครับ เราสามารถตัดได้ด้วยนะครับ เฟี้ยวมาก มันจะมีหิ่งห้อยด้วยใช่ไหมตอนคืนอะ ไปทุกคนเดี๋ยวตัดไม้ก่อนดีกว่านะครับ ในโหมด Hardcore นี่ก็ไม่สามารถที่จะให้ลง add-on ได้นะ ก็เลยตัดไม้ได้แค่ทีละต้นนะครับทีละบล็อกนะเออ เศร้ามาก เราใช้ชีวิตกันยากแล้วทีนี้โคตรท้าทายอะทุกคนเดี๋ยวผมขอเก็บ อันนี้หน่อย ผมเห็นใน preview หิ่งห้อยมันสวยมากเลย ชึบ โอ้ยแอปเปิล เก็บด้วยนะทุกคน ต้องมานั่งตัดไม้ทีละบล็อกอือ ไอ้ทุกคนตรงนี้มีหินพอดีเลยเดี๋ยวขอขุดเอ้ยมีถ่านด้วยนะครับ โอ้ย จะค้างขนาดนี้ นะครับผมถ้ามันกระตุกก็ต้องขออภัยด้วยนะทุกคนที่ภาพมันไม่ smooth นะครับ เดี๋ยว จบคลิปนี้ผมต้องไปแก้ก่อน เฮ้ยผมได้ยินเสียง skeleton ว่ะ ข้างในนี้น่าจะเป็นถ้ำนะ ถ้าเราขุดไป เรื่อยๆอะ เฮ้ย แล้วทุกคนทำไม อ๋อ อ๋อ add-on ยังใส่ได้นะทุกคนแต่ว่าผมลืมไปตัดต้นไม้มันต้องใช้ขวานนะตอนแรกผมใช้มือตัดไง เอ้ยไม่ใช่มันต้องนั่งตัด นะครับ เจอถ้ำเนี่ย แต่ผมได้ยินเสียงใกล้มาก ครับทอดเลยไหมยังดีกว่านะทุกคนเรายังไม่ ผมยังไม่อยากลงเหมืองนะครับตอนนี้นะเดี๋ยวเอาขวานมาก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราจะฟาร์มทรัพยากรสักแป๊บหนึ่งนะครับหา ที่ตั้งหลักปักฐานนะครับแล้วเราค่อยลงเหมืองกันแบบ ลุยๆเลย โอเคไปทุกคน แล้วเดี๋ยวขอตัดไม้ด้วยนะครับ โน่นไม้ไม้นี่เขาเรียกว่าไม้อะไรนะ อันนี้เขาเรียกว่าไม้อะไรนะ ผมลืมชื่อไม้ไปแล้วว่ะ สปูดเออสปูดนะครับไม้สปูดนี่นะเดี๋ยวรอ drop ต้นอ่อนแล้วเราก็จะไปด้วยนะทุกคน เอาไปปลูกที่บ้านนะครับ ไม่ drop อ่ะ อ๋อนี่เราได้มาละ จัดของนิดหน่อย เฮ้ยเราเจอแกะว่ะ ขนแกะคือแรกเป็นสิ่งสำคัญมาก เจอตัวเดียวเองเหรอ อาหารก็หิวไวสุดๆอ่ะ เอ้ยแล้วก็มีไก่นะครับทุกคนไก่นะ ไก่แบบไก่ดำ มันให้เนื้อไก่ไหม ไก่ไม่ให้เนื้อไก่แปลก ไปทุกคนผมว่าเราเดาหาแกะกัน หน่อยดีกว่า เพราะว่าไม่งั้นเราน่าจะ คืนแรกเราน่าจะไม่รอดนะ ไม่เจอเลยว่ะ เจอหมู่บ้านสักหน่อย ไม่เจอนะคนหมู่บ้าน นะครับกบนะ ไม่เจอแกะเลยอะ เอาละทีนี้แหละเราอยู่ยากกันแน่ทุกคน เจอแต่ไก่ เดี๋ยวผมขอเดินทางหาแกะสักครู่นะเผื่อเจอพื้นที่ที่ว่าเราแบบ สามารถตั้งหลักปักฐานได้ด้วยนะทุกคน ผมว่าคงต้องขึ้นต้นไม้อะ เดี๋ยวขอต่อขึ้นที่สูงก่อน มาแล้วไงซอมบี้เห็นผมแล้วทุกคน ไอ้ที่น่ากลัวคือแมงมุมไง มันปีนขึ้นมาตีเราได้ เดี๋ยวก่อนนะผมครับเตาก่อน ปึ๊บ นะครับแล้วก็เผาเนื้อหน่อย ถ้าเราจะทำขนแกะสีดำนี้เราต้องทำไง โอ้โหใช้ดอกอันนี้ ตอนนี้เราทำสีอะไรไม่ได้เลย ผมจะย้อมขนแกะเป็นสีเดียวกันก็ไม่ได้นะ แล้วถ้าถ่านใช้ถ่านได้ไหมอะ ไม่ได้อะ ชีวิต เดี๋ยวรออยู่ข้างบนนี้นะครับผมแล้วให้ เวลามันผ่านไปตอนเช้าเรื่อยๆก่อนนะทุกคน เพราะว่าถ้าลงไปผมว่าผมน่าจะตุยว่ะ ดูดิ ดอกไม้อะ ก็เช้าแล้วนะครับทุกคนกว่าจะเช้าได้นะเอ้ยซอมบี้เริ่มโดนแล้วคนได้ยินเสียงเปล่า เชื่อว่าผมนั่งจ้องตากับมันทั้งคืนอะโอ้ยเฮีย Enderman <laughs> โอ้ยหลุดคำหยาบไปนะต้องขออภัยด้วยนะฮะ เดี๋ยวขอทำลายฐานทัพตรงนี้ก่อน มันได้ยินเสียงสเกลอยู่ข้างหลังผม ขอไปจากตรงนี้ก่อนดีกว่า เฮ้ยจิ้งจอกโดดกัดไก่อย่างนี้เลยเหรอ ไปดีกว่าทุกคน นะฮะหาแกะนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับเอ้ยเดี๋ยวผม ถ้าเราจะย้อมสีจากดำเป็นสีแดงได้ไหม เพราะเราเราเห็น มีดอกไม้อยู่ ลองหน่อย เอ้ยได้ว่ะโอเคงั้นเอาดอกไม้สีเดียวกันให้หมดเลย ปึ๊บ ปึ๊บนะครับนี่ฮะ แล้วก็ขนแกะย้อมไปหมด นะครับปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บอ่าได้แล้วทุกคนเรามีเตียงแล้วทีนี้แหละ งั้นขอคราฟก่อน ปึ๊บอ่าเราได้แล้วทุกคนเราล่อตาแล้วครับ ทีนี้นะครับเราไปหา พื้นที่ทำเลในการตั้งหลักปักฐานกันดีกว่านะทุกคน ตรงนี้นี่มีแต่ต้นไม้สูงใหญ่เต็มไปหมดเลยอะ เดี๋ยวนะผมขอตัดต้นไม้สักหน่อยหนึ่ง นะครับรอมัน drop แป๊บหนึ่งนะ ก็มีเชอร์รี่ด้วยนะตรงนี้ เดี๋ยวเรา เอาไปทำ ทำฟาร์มเชอร์รี่นะ เสียดายนะครับจิ้งจอกมันเอามาเป็นสัตว์เลี้ยงไม่ได้นะทุกคนผมอยากได้มากเลยผมชอบมากสุนัขจิ้งจอกนะครับ โคตรเท่อะแบบว่าจิ้งจอกเก้าหางนารูโตะอะ ไป ต้นอ่อนเรามีเก้าแล้ว นะครับไปทุกคนครับไปลุยกันต่อดีกว่า เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโหทุกคนเจอของดีแล้ว ถ้ำนะทุกคนเป็นแบบว่าหินงอกหินย้อยด้วยผมอยากได้มากเลย ข้างล่างน่าจะมีเหล็กว่ะแป๊บนึงผมหาทางลงดีๆก่อน ผมจะเอาหินงอกหินย้อยเนี่ยไปปั๊มลาวาครับแล้วทีนี้เราจะมีเชื้อเพลิงใช้กันแบบว่า infinity เลยทุกคน เออ นะครับคิดการไกลไปแล้วนะฮะ เอ้ยนี่ไงขุดได้ง่ายๆเลยตรงนี้ มันต้องมีเหล็กด้วยแหละ เดี๋ยวผมคราฟทอชมาเยอะๆก่อน เพราะว่า นะครับมา สามสิบหก อัน ได้ยินเสียงซอมบี้ด้วยอ่ะแป๊บนึงนะ จะลงไปไงอ่ะ ผมลงไปไม่ได้ว่ะ เพราะว่ามันมันสูงมากอ่ะ มันไม่ มันไม่มีทางลงไปดีๆ ถ้าลงไปได้เนี่ย ผมว่าผมน่าจะตายด้วยซ้ำนะ monster เยอะนะ แต่ว่าเรา มันก็จะมีเหล็กมีแร่นะครับ หรือว่าเราเอาไว้ก่อน ขอขุดอันนี้ไปมันมันต้องใช้นะ ในการฟาร์มหินงอกหินย้อยให้มัน โอเค ทุกคนผมว่าน่าจะลงไปไม่ได้ว่ะ น้ำก็ไม่มีนะ แต่ว่าผมอยากได้เหล็กที่อยู่ข้างล่างไง ประเด็นเนี่ย แล้วผมได้ยินเสียงสเกลมาตรงนี้ว่ะ ถ้ามันมีถ้ำเราก็จะเลาะได้อยู่ นี่ไง ถ้ำเฮ้ย โอ้โห โอ้โหทะลุชั้นด้วย โอ้โหไปแล้วทุกคน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อือหือ พังฮะ ขวาน แป๊บนึงผมคราฟดาบก่อน เลือดจะหมดด้วย โหเหลือสามหัวใจ กูบด hardcore hardcore เหลือสามหัวใจ ใจเย็นไว้วัยรุ่น มา ทีนี้แหละ skeleton เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องเหลี่ยมมันหน่อย มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เดี๋ยวผมจะขุด ขุดไปตีมัน ผมจะตีเท้ามัน <laughs> โดนเหลี่ยมไปเลย นะครับ มา ถ้าเรา อุ๊ย เชียร์ บางทีถ้าเราทางตรงไม่ได้นะครับ เราก็ต้องเอาทางลัดนะฮะ ลัดจนเราตายอย่างนี้ก็ไม่เอานะ ปึ๊บ เอ้ย จุ๊บ เอ้ย ตรงนั้นผมว่าน่าจะไปได้ว่ะ ตรงนั้นผมทำทางขึ้นทางลงให้ดีก่อน ชึบ ตรงนี้ ตรงนี้ปึ๊บ นะครับ โอเค เอา เอา เอาไม้ปักไว้บอกทางหน่อยละกันว่า ทางออกเราอยู่ตรงนี้นะ ปึ๊บ นี่นะครับ แล้วก็ปักท็อตไว้ตรงนี้ ปึ๊บ แล้วตรงนี้ก็ ทำทางขึ้นก่อน ทางขึ้นทางลงดีๆหน่อย อ่า นี่ไงทุกคน ตรงนี้เป็นถ้ำใต้น้ำนะครับ มีเหล็กอยู่ตรงนี้นะ ถ้าเรา ตัวเราอยู่ในน้ำมันจะขุดยากเว้ย ฉะนั้นก็ต้องใช้วิธีนี้ ตรงนี้เป็นกาวเวลเหรอ นี่ไงเหล็ก เรียบร้อยได้ละ โอ้โห ชึบชึบขึ้นมาตรงนี้ ตรงนี้ปุ๊บ อ่า เราได้เหล็กมาแล้วนะทุกคนสองก้อน เราก็มาติดอยู่ตรงนี้อยู่ดีนะทุกคน <laughs> ลงไปไม่ได้ ไอ้ลงมันก็ลงได้นะ แต่ว่าเราเราขุดน้ำมาให้มันไหลลงไปได้นะทุกคน มันโอ้มันลึกมาก จะขุดตรงไหนมันพังไปดีวะ นี่อ่ะตรงนี้ เอากว้างหน่อยเวลาขึ้นเราจะได้ขึ้นง่ายนะ ปึ๊บไหลไปแล้ว เดี๋ยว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 ให้มันไหลถึงพื้นกัน เดี๋ยวเราลงไปไวกว่าน้ำ น้ำไม่ทันนะฮะ ตายอยู่ดีนะครับ อ่า โอเคทุกคนไป เฮ้ย มาแล้วจ้า ไล่ปักถอดหู กูนึกว่าทำแบทแมน ปักทอดก่อน มาแล้วครับ skeleton นะจังหวะนี้ครับโยกโยกไปโยกมาครับปึ๊บปึ๊บยังไงฮะ อุ้ยเจ็บเจ็บ ตายมึงตาย มาโอ้โหซอมบี้ถือดาบ enchant ด้วยทุกคน ดาบเหล็ก enchant เราอย่าให้มันถึงตัวครับ เรียบร้อยฮะ เราได้นะครับมาดาบเหล็ก enchant อะไรเนี่ย smite ครับ น็อต knockback นะฮะ อืมอืม เอาตรงมัน drop ของง่ายมากนะในโหมด hardcore เนี่ย โอเคทุกคนเราได้เหล็กมาแล้ว แล้วก็ขอไอ้นี่ด้วยนะครับ โอ้โหเยอะจัดทุกคนเห็นปะ เห็นปะ ผมเห็นนะ มีใครเห็นปะ ผมเห็นนะแล้วว่าผมว่าผมมาอยู่ก่อนดีกว่า อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยซอมบี้ซอมบี้ อุ๊ย ผมเหลือหัวใจเดียวอะไม่ถึงหัวใจด้วย จะมืดอีกอะ รอรีก่อนทุกคน ขอรีเลือดก่อน แล้วค่อยไปต่อ นะฮะไม่งั้นตายหาแน่ครับ อาหารก็หมดแล้วด้วย โหชีวิต ต้องขังตัวเองอยู่ใน โรงไม้อะ ว่าตื่นมาจะไม่โดนหินทับตายนะครับ จะโดนก้อนนี้ทับตายแน่เลย ขอนอนก่อนทุกคน เช้าละ โอ้โหตรง ประเด็นคือรู้ไหมมันมี skeleton เว้ย ทีนี้เราจะไต่ไต่ไปยาก นะครับเพราะว่า skeleton มันจะคอยยิงเรานะ แล้วกล่องค้าผมหายไปไหนอะ หายไปไหนเนี่ย เอาขวานมาก่อน จริงมันก็ไม่ยากมากหรอกถ้าเราใช้ไม้นะครับ ต่อยาวๆไปจนถึงตรงนู้นอ่ะ ไปแล้ว อึ๊บ มีเหล็กไหมแถวนี้ ไปดีกว่าทุกคน แล้วก็ถ่านตรงนี้ขอถ่านขุดถ่านตรงนี้ด้วย ชึบโหถ่าน ไปครับ ไปดีกว่าฮะ อ๋อนี่ไงอยู่นี่ไง
ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวคลิปจะนานเกินไปนะครับผมก็คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะทุกคนเดี๋ยวผมก็จะเดินหา ที่ตั้งหลักปักฐานต่อนะครับก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ไว้ด้วยนะครับ See you next time. Goodbye.